เอาละสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมยินดีรับสู่ Jurassic World Part ที่ 4 กันแล้วครับผม เฮ้ย พูดถึง 4 แล้วผมมีภาษาจีนจะพูดว่ะชงใช้ชื่อซื้อชื่อสั่งชื่อ Welcome to เสียซุม4 414 428 4312 ดูซิว่าน้องเป็นไงบ้าง ตอนนี้หลับอยู่นะครับ โอ้ my god น่ารักจริงเลยเชียว เฮ้ยน้อง มาขวางทางรถ เดี๋ยวรถเหยียบ ดูซิว่ารถมาหรือยัง เฮ้ยรถหายไปหมดเลยวะโดนแดกไปหมด <laughs> เราไม่ได้มีบริการแค่พาทัวร์น้องสัตว์เท่านั้นนะครับแต่ยังพาลูกค้ามาเล่นสวนน้ำอีกต่างหาก ก็เปียกฉ่ำกันมาเลยทีเดียว ใครมาอยู่ในบ้านกูเนี่ยจะผายแดกแม่ง เฮ้ยใครขับเข้ามาอีกแล้ว เฮ้ยข้าได้ยินเสียงอะไร มันคุ้นๆมันก็เป็นเสียงรถที่ข้าไม่ชอบ อ๋อพี่พนักงานเข้ามาตรวจสภาพร่างกายน้องครับ นี่เอาส่องแล้วส่องแล้ว เฮ้ยขับไปเร็วเพื่อนโอ้โหแม่งลุยน้ำมาเลย โอ้โหเรียกว่าขับกันแบบใกล้ชิดจัดๆเฮ้ยน้องไม่ทำร้ายคนด้วยครับดูดิน่ารักจัด เฮ้ยข้าไม่สนใจหรอกข้าจะกินปลาน่ะ ปลานี่มันอร่อยจริงๆ นี่สวนสัตว์เรามีการสร้างความตื่นเต้นหลายหลายที่มากนะครับนี่แม้กระทั่ง เมกาโลดอนก็มีนะครับโอ้โหดูดิ โหนไปแล้วเห็นเมกาโลดอนว่ายอยู่ใต้ตีนนะครับตุ๊ยว่ายอยู่ใต้เท้านะครับโอ้โหเป็นอะไรที่เจริญใจสุดๆไปกันแล้ว ชีวิตนี้กูไม่เอาอะไรแล้วกูตายก็ตายไปเถอะ โอเคดูซิว่าน้องๆเป็นไงบ้างนะครับเมกาโลดอนเราก็น้องตาย what น้องตายเพราะว่าน้องมีอายุแก่เกินนะครับอ๋อโอเคไม่ได้ตายเพราะว่า ติดเชื้อไวรัสใช่ไหม โอ้น้องจากพวกเราไปแล้วครับโอ้โหน้องบอก เฮ้ยสงสัตว์ทุเรศขนาดนี้กูตายดีกว่าน้องแก่ตายนะเว้ยชมครับผมไม่ได้ทำน้องตายนะครับ <laughs> อย่ามาโทษผมนะครับผมเลี้ยงน้องดี น้องแค่อายุไขเกินกำหนดนะครับน้องก็เลยกลับดาวไปแล้วครับ ดูซิว่าน้องๆเป็นไงบ้างครับกรงนี้น้องนก ใครมันปลูกต้นไม้ ขาเกือบเกี่ยวเฮ้ยสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับเกิดมาพร้อมกัน ตัวติดกันเลยเว้ย เพื่อนกระพือดีๆแบบตีหน้ากูหมดแล้ว เอ้ยคนหนึ่งเข้าไปไหนวะมันมี3คนนะครับที่เราเลี้ยงไว้ในเนี้ย ยังไม่สนิทกันเหรอนี่ไงบินมาแล้ว เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่อย่าลืมทักทายเพื่อนใหม่ด้วยนะครับน้องๆ ไป นี่มาเล่นกันแล้วครับ นี่มันปลาของข้ากินปลาดีกว่านี่เขามาอยู่ด้วยกันแล้วชมครับนี่น้องคนใหม่นะครับนี่น้องคนเก่า มากินอาหารด้วยกันไว้น่ารักดี วันนี้เราเลี้ยงอะไรดีครับมีคนแนะนำมาหลายตัวเลยนะครับเรียกได้ว่า ไม่รู้จักสักตัวเลย <laughs> แรปเตอร์ไหมแรปเตอร์ไหมเฮ้ยอยากเลี้ยงแรปเตอร์ว่ะ แรปเตอร์หรือสู้แรปเอก โจโจน้องชื่อแรปเตอร์เลยหรือเปล่าหรือว่ามีชื่อกลางอะไรเปล่าวะ ทำไมหาว่าเจอวะเนี่ย หาแรปเตอร์ไม่เจอว่ะ เลี้ยงไดโนเสาร์มันยากเลี้ยงปลาทูขายดีว่ะนี่แรปเตอร์แต่น้องใช้ชื่อว่า เวโรซิแรปเตอร์นะครับ แล้วมันต่างกับ อินโดแรปเตอร์หรือเปล่าไม่รู้ว่ะคุยใครวะเนี่ย ไม่รู้แต่ว่าวิจัยมาก่อนเลยครับน้องเกิดที่มองโกเลียนะครับนี่ ดีนะมองโกเลีย ถ้ามองโกอมนี่ไปกันใหญ่เลยนะ พูดอะไรวะ โอเค ส่งน้องวิจัยก่อนนะครับ ไป เดินทางมาภายนะครับ พี่จอนอีกแล้วครับ นี่ พี่จอนเราเป็น นัก ขุดฟอสซิลนั่นเองนะครับ นี่เลย เดินทางปลอดภัยนะครับ ผมให้เครดิตพี่คนเดียวเลยอะ โอเค เราจะมี raptor ให้เราเลี้ยงแล้ว เฮ้ย ผมว่าถ้าเรา นะครับ เอา raptor มาไว้ในขณะที่เขากำลังขับรถ มันจะต้องเป็นอะไรที่ เฮ้ย ถ้าแบบว่าขับรถอยู่แล้วแบบว่า raptor วิ่งตามอะไรเงี้ย เฮ้ย เอาเลยแล้วกัน <laughs> คนดูบอก โอ้โห กูผ่านสไปโนซอรัสมา กูต้องมาขับรถหนี raptor อีกอะไม่ต้องห่วงนะครับทุกคน ส่วนสัตว์เรานี่เป็นสัตว์ที่เป็นมิตรทุกคนนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับว่าน้องจะวิ่งไล่นะครับ น้องเป็นสัตว์กินเนื้อด้วยนะ ทุกคนไม่ได้กินปูกินปลาเหมือนสไปโนซอรัสนะครับ น่าสนุกดีไหม คนดูบอก น่าสนุกสำหรับคนเล่นนะดิแม่งกูไม่สนุก โอเคเหลืออีก2นาทีนะครับในการวิจัยน้อง raptor โอเค ในระหว่างนี้เรามา ขยายเมืองกันต่อดีกว่า โอเค ยังไม่เสร็จเลยนะครับ ต่อทางมาก่อนนะครับ ทางเลียบกับถนน แล้วก็ผมว่าผมจะเพิ่มเมืองสักตรงนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันโล่งเกินไปนะครับ ข้างๆโรงแรมนี่แหละ สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ จัตุรัสครับผม เดินเข้ามาสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือจัตุรัสกลางเมืองนั่นเองนะครับ นี่ มาเดินชมกันได้นะครับ นี่ จะเป็นจัตุรัสที่เต็มไปด้วยนะครับ ร้านค้าที่แบบว่านี่ ร้านที่เราใส่นั่นก็จะเป็นร้านสปา สปาไหม เฮ้ยมียิมด้วยว่ะ ออกกำลังกายเหรอ ตรงนี้เป็นโซนผ่อนคลายนะครับ นี่ลูกค้าสามารถมาเล่นโบว์ลิ่งกันได้นะครับ เอาเป็นโบว์ลิ่งแล้วนะทุกคน นี่เลยให้เขามาเล่น entertain กันบ้างนะครับ นี่ เปิดให้บริการเลยครับ นี่เดินมาแล้ว แล้วเดินกับชิวจัง <laughs> ฝนตกเลย <laughs> เฮ้ย กูเพิ่งเห็นว่ามีร้านตรงนี้ กูเข้าก่อน เดี๋ยวฝนเปียก ร้านเดียวไม่พอครับผมข้างๆก็มีร้านอาหารให้ด้วยนะครับ ตรงข้ามใส่เป็นร้านบาร์บีคิวแล้วนะครับ นี่ นี่เล่นโบว์ลิ่งเสร็จมากินบาร์บีคิวต่อ เจริญใจสุดๆ และอีกหนึ่งร้านครับ เป็นร้านไอศกรีม นี่เดินเข้ามาได้นะครับตรงนี้ เอ๊ะ มันเชื่อมได้แค่นี้วะ ใส่โต๊ะนั่งเข้าไปด้วย จะเป็นโซนที่นะครับ เป็นโซนนั่งเล่นนะครับ โซนนั่งเล่น โซนอาหารอะไรเงี้ย นี่ซื้อบาร์บีคิวเสร็จซื้อไอติมเสร็จมานั่งตรงนี้ได้ต่อเลยนะครับ ติดไฟเข้าไปด้วยครับ เดี๋ยวเขาจะกลัวผี นี่ เราจะต้องใส่อะไรเข้าไปสักอย่าง ให้มันดูมีอะไร นี่ แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะครับ ทำทำไมก็ไม่รู้เลย เฮ้ยสวยอะ เริ่มดูเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้ครับ <laughs> เจนะ เจนะ ปลูกต้นไม้ให้ไปด้วยครับ เพื่อความร่มรื่น นี่ซอยนี้มานั่งเล่นกันได้นะครับ นี่เลย แถมสามารถดูคนนี้กำลังขับรถออกไปได้ด้วยครับ นี่ ทักทายกันแล้ว เฮ้ยเพื่อนไปไหนอะ เฮ้ยผมกำลังจะไปดูสไปโนซอรัสแบบใกล้ๆอะ โอ้โชคดีนะเพื่อน ขอให้โดนแดกก็ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็ไอ้ตรงว่างๆนี่ผมจะทำเป็นแบบ สวนสาธารณะด้วยนะทุกคน นี่เป็นบ่อน้ำนี่แหละ โอเค โซนนี้ประมาณนี้แล้วกัน ผมค้างไว้แค่นี้ก่อนนะทุกคนยังดูไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับ นี่ ผมไม่ได้สร้างให้เขาเลยนี่หว่าตั้งแต่ต้นเกมอะ ตั้งแต่ part ที่1คนดูบอก แม่งกว่าจะสร้างให้กูจะไปเพื่อนกูโดนแดกไปหมดแล้ว อันนี้คือจะเป็นแบบว่า เวลาน้องหลุดอะไรเงี้ย เขาก็จะมาเข้าไปใน shelter นี้นะครับเป็นการแบบหลบน้องอะไรเงี้ย แต่ไม่ต้องกลัวนะผมสวนสัตว์เราไม่มีใครโดนกินอยู่แล้วนะครับผม ใครโดนกินไม่มีหรอก โอเคผมยังรอน้อง raptor วิจัยอยู่นะครับไม่ได้วิจัยไปขุดฟอสซิลนั่นแหละ นะครับยังไม่เสร็จเลยเอาแล้วใครมา รถพังอยู่นี่วะเนี่ย ว้ายตายแล้วค่ะรถพังก็ไปไหนก็ไม่ได้ด้วย <laughs> โดนน้องกินแน่นอนเนี่ยผมโอเคระหว่างรอน้อง raptor นะครับผมจะมาสร้างกรง raptor นี่ว่า กรงน้อง raptor นะครับผมจะให้เขาอยู่ชิดกับน้องสไปโนซอรัสเลยนะครับนี่เข้าไปเจอน้อง raptor ก่อนนะครับหลังนั้นเนี่ยเขาก็จะเข้าไปสู่ กรงน้องสไปโนซอรัสแบบต่อเนื่อง สไปโนซอรัสว่าดุแล้วนะครับ เจอ raptor กวดเข้าไปดิกูว่ากรีดการ์ดกันใหญ่ ผมไม่รู้ว่าน้องจะ อยู่กรงใหญ่หรือเปล่านะแต่ว่าผมคิดว่าน้องน่าจะอยู่หลายตัวนะเพราะว่า น้องเป็นสัตว์ที่เวลาล่าเนี่ยจะล่าเป็นกลุ่มเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าพูดมั่วอีกแล้วกู นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยกรงอาจจะต้องใหญ่ๆ รองรับน้องๆที่จะเกิดมานะครับผมนี่เลย นี่คนที่ขับมานี่คือแบบโอ้โหแล้วเป็นระยะทางที่ยาวมาก <laughs> ยาวแบบยาวมาก คนดูบอกโอ้โหกว่ากูจะผ่านกรงนี้ไปได้ ผ่านกรง raptor ไม่เท่าไหร่กูเข้าไปเจอสไปโนซอรัสต่อ เจริญใจจริงๆนี่ใหญ่พอหรือเปล่าครับ นี่เลยนะใหญ่พอให้น้องวิ่งอยู่นะ นี่เยอะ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 ผมว่ามันไม่ใหญ่พอ ผมว่าอาจจะต้องใหญ่อีกนะครับ นี่ประชากรน้องต้องเยอะแน่เลยอะ ผมว่าน้องไม่น่าจะอยู่แค่หนึ่งคนนะครับนี่ไงน่าจะใหญ่พออยู่แหละ อันนี้อะไร นี่ raptor เราเสร็จแล้วครับ นี่ไงส่งน้องวิจัยเลยครับ ส่งคนวิจัยเลยครับพี่โอเรลบาจูนะครับผม ไปขายลิ้นทิ้งก่อนนะโอเครอน้องวิจัยก่อนนะครับทุกคนประมาณ5นาทีโอเคในระหว่างนี้เรามาตกแต่งบ้านน้องก่อนนะครับ ผมบอกเลยว่าน้องที่จะเกิดมานั้นจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ว้าว สวยมากเหรอไม่ใช่ส้นตีนอะไรวะเนี่ยเราทำการบล็อกน้องนะครับด้วยการสร้างลำธารเล็กๆนี่ เป็นการบล็อกน้องไว้ก่อนนะครับไม่ให้มาถึงตัว นะครับลูกค้านะครับ <laughs> คือน้องวิ่งเร็วอยู่แล้วอะเพราะนั้นเนี่ย คือถ้าปล่อยวิ่งมาโล่งๆเนี่ยคือ น่าจะตายห่ากันหมดครับนี่ไงหวังว่าน้ำจะนะครับช่วยลูกค้าได้นะ <laughs> เนี่ยเวลาน้องวิ่งลงน้ำเนี่ยจะลดความเร็วน้องลงไปนะครับ ให้ลูกค้าได้เสียวนะครับว่าเย้แม่งมันวิ่งมาแล้วโอ้โหวิ่งมาจากตรงนู้นเลยนะครับโอ้โหแต่ต้องวิ่งลุยน้ำมาก่อน นะครับโอ้โหคนขับรถนี่ต้องแว้นละ เขาของต้องใส่เป็นทรายนะครับ เพราะว่าทรายเนี่ยมันทำให้เวลาน้องวิ่งเนี่ยขาน้องจะจมทรายนะครับ พอจมทรายปุ๊บก็จะน้องก็จะวิ่งช้าลงอีกนิดนึงนะครับ ผมช่วยได้แค่นี้แหละ ที่เหลือก็แล้วแต่เวรกรรมของลูกค้านะครับที่จะ <laughs> ใส่หินสักนิดชีวิตแจ่มใส โอเคเดี๋ยวเราค่อยใส่ ต้นไม้ต้นอะไรเข้าไปนะครับตรงนี้ คือมันจะเป็น feel ที่แบบว่า คนที่ขับรถมาเนี่ยเขาจะมองแบบเห็นเป็นป่านะครับเป็นป่าแล้วก็ต้องลุ้นนะครับว่าเอ๊ะในป่าเนี่ย มันจะมีตัวอะไรวิ่งออกมาวะ <laughs> นี่โอเคไม่ใส่เยอะแล้วกันเดี๋ยวน้องวิ่งออกมาเดี๋ยวสะดุดล้มหน้าจุ่มน้ำตายหาย โอเคประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ต้นไม้ ยังไม่ใส่แล้วกันนะเพราะว่าต้องดูก่อนนะว่าน้องชอบภูมิประเทศแบบไหนนะ ต้องดูก่อนนะว่าน้องชอบต้นไม้ยังไงนะครับโอเค ไหนดูซิว่าเสร็จหรือยังครับฟอสซิลเรา yes ในสุดเราก็เลี้ยงได้นะครับผม raptor ไม่ได้มีแค่ raptor นะเขาไปวิจัยอะไรมาวะนะ เฮ้ยนกกระจอกเทศป่ะนะ ฝากด้วยนะครับพี่พนักงานโอเค วิจัยน้องก่อนนะครับเหลืออีก1 นาทีโอเค ผมอดใจไม่ไหวแล้วว่าชมครับ ใครโดนอะไรอีกแล้ววะเนี่ย เย้ยใครมาถ่ายรูป แท้เฮ้ยมีนอนให้ถ่ายรูปด้วย พี่ <laughs> พนักงานบอก ขอถ่ายรูปหน่อย เฮ้ยน้องอย่าขวางทางดิ เฮ้ยมีจูบด้วยครับเมื่อกี้ ใครเข้ามาในบ้านข้าเนี่ย โอเคดูสิว่าเสร็จหรือยังเสร็จแล้วนะครับโอเคดูดิว่า เราเพาะพันธุ์น้องได้หรือยังนะครับน้องแรปเตอร์ของเราได้แล้วด้วยแล้วกูได้ใครมาบ้างวะเนี่ยวิน้องน่ารักจัง อันนี้ผมไปวิจัยมานะครับไม่รู้เป็นใคร น้องชื่อว่าฮัมโมโลเซฟาฟลี เป็นการอ่านภาษาอังกฤษที่โง่มากแต่วันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับวันนี้เราคือ raptor ครับผม raptor หรือซูแรปเอก แต่ก่อนไปดูนะต้องศึกษาก่อนนะว่าน้องอยู่ในพื้นที่ยังไงนะครับ น้ำนี่คือต้องใช้ 5% เท่านั้นนะครับผมซึ่งพอแน่นอน Forest 32% พื้นที่วิ่งเนี่ยครับ 62% ไม่มีปัญหาเพราะว่ากรงพี่นะสร้างให้ใหญ่โมกนี่แล้วก็ minimum population เนี่ยครับน้องอยู่ได้2ตัวเว้ยชมครับ แล้วก็อันนี้อะไร ลิงก์กับ Indominus Rex ได้อย่างนั้นเหรอทุยไม่ใช่ลิงก์นี่ไลท์เอ้ยน้องเอ้าน้องชอบกันเหรอนี่ไงอันนี้คือ dislike คือไม่ชอบนะครับสัตว์ที่ไม่ชอบให้มาอยู่ด้วยกันก็คือน้อง เทริซิโนซอรัสนะครับผมไม่รู้ว่าตัวอะไรผมก็อ่านไปเรื่อยๆ แต่ว่าเรามี Indominus Rex แล้วนี่ว่า ถ้าเราย้าย Indominus Rex มาอยู่กับ raptor แล้วก็เป็นการ combo กัน <coughs> เป็นการ combo กันให้ลูกค้าได้ชื่นชมแบบ จุใจ จะต้องเป็นอะไรที่ โอเคไม่เป็นไรเอามาก่อนแล้วกัน จัดไปครับวิจัยน้องมาเลยครับผม20วิครับในการฟักเป็นไข่โอเค โอเครอน้องก่อนนะครับเฮ้ยผมว่าผมจะย้าย อินโนเมสเล็กมาไว้ในนี้วะแต่น้องจะแย่งพื้นที่กันหรือเปล่าแค่นี้แหละ โอ้โหคนดูบอก กูขับเข้ามากูเจอ raptor กวนไม่พอกูจะมาเจออินโนมินัสเล็กอีกเหรอเนี่ย ชีวิตนี้ตายห่าแน่นอนครับนี่ลูกค้าขับมาแล้วครับไอ้เจ้าของสวนสัตว์มันสร้างกรงอะไรไว้วะเนี่ย ต้องเป็นสัตว์ที่น่าเกรงขามแน่นอนต้องเป็นสัตว์ที่น่ารักน่าชัง เป็นสัตว์ที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อลูกค้าแน่นอนนะครับผม ฟักเสร็จหรือยังวะ เอ้ยฟักเสร็จแล้วอ้าวฟักต่อเนื่องกันเลย เอ้ยน้องมีไข่5ใบเลยครับชมครับ เอางี้แล้วก็เลี้ยง5ตัวเหรอหรือไงวะ แต่ว่าน้องบอกว่า น้องอยู่ได้แค่ limit แค่2ตัวนะครับ แต่ไม่น่าใช่น้องน่าจะสามารถอยู่กันได้หลายคนผมเชื่ออย่างยิ่ง นะครับเพราะว่า ในหนังเนี่ยน้องจะโจมตีเป็นฝูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย2คนไม่น่าใช่ ลูกค้าบอกโอ้ my god รถกูขับช้าจัด raptor มาทีนี่กูไม่รู้จะหนียังไงส่วนสัตว์นี้ไม่เน้นดูนะครับเน้นเอาชีวิตรอด <laughs> 3 2 1 เย้ เสร็จแล้ว เปิดประตู ผมฟักมา5ตัวนะครับไม่รู้ว่ามากี่คนมาแล้ว2โอ้ คุยกันแล้วเฮ้ยเพื่อนแม่งที่ไหนวะเนี่ยกูไม่เคยเจอที่ไหนสวยขนาดนี้มาก่อน มาแล้วครับ raptor เฮ้ยแต่น้องก็ตัวไม่ใหญ่นี่ว่ะ น้องตัวไม่ใหญ่นะครับทุกคนเพราะนั้นเนี่ยน่าจะไม่เป็นอันตรายต่อลูกค้านะครับ นี่ครับสำหรับใครไม่เคยเห็น raptor ครับ นี่เลยเฮ้ยที่นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย ทุเรศอะไรขนาดนี้ เฮ้ยน้องสู้กัน น้องสู้กันหรือเล่นกันวะเมื่อกี้ น่าจะเล่นกันนะครับ ไม่น่าจะสู้หรอกเพราะว่าน้องอยู่เป็นฝูงนะน้องน่าจะรักกันดี น้องบอกว่าป่าน้อยไปโอเคไม่เป็นไร เฮ้ยอย่าต่อยกันดิ โอ้น้องต่อยกันนะครับ <laughs> น้องน่าจะหยอกกันนะทุกคน ไม่น่าจะกัดกันหรอก นี่น้องบอกว่า ป่าน้อยไปโอเคไม่เป็นไรพี่จะไม่ได้ให้น้องอยู่ในนี้ต่างหาก ไม่ได้ไปตามมันแกเหรอ โอเคส่งพนักงานเขามาเก็บน้องก่อนนะครับนี่เลย โอเคส่งน้องเข้ากรงก่อนนะครับ5คน5เฮลิคอปเตอร์ น้องตัวนิดเดียวเองใช่ไหมครับตัวเท่ารถเลยอะ ตอนนี้คนดูบอกแล้วนะครับเอ๊ะไอแสงฟ้านั่นมันคืออะไรวะ <laughs> รู้สึกคุ้นๆ เขาแล้วรู้หรือไม่ว่ากำลังจะมี raptor นะครับนักวิ่ง4x100มา วิ่งไล่กวดรถนะครับ มาแล้วครับนี่ ปล่อยเลยครับนะ จะลงพื้นอีก3 2 เย้ มาแล้ว1คนนะครับ นี่เลยโอ้โหคนดูบอกเอ๊ะทำไมเฮลิคอปเตอร์มาเยอะจังวะ <laughs> ไม่ได้มีตัวเดียวเหรอเนี่ย นี่ยินดีรับสู่กรงใหม่นะครับนี่เลย เอาเลยครับตอนนี้มี raptor นะครับผมมาให้ดูแล้วดูว่าน้องต่อยกันครับ น้องต่อยกัน <laughs> นี่ อุ๊ยกระโดดถีบเลยเมื่อกี้ น้องน่าจะเล่นกันนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ แล้วดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจผู้คนที่ขับมารับชมด้วยนะครับ ดูซิว่าเขาจะทำอะไรรถหรือเปล่านะครับ ถ้าแบบไม่ยุ่งกับรถนี่คือจะดีมากนะครับเพราะว่าจะเป็นการ entertain ลูกค้า นะครับ นี่ขับมาแล้วนั่งนิ่งกันเชียว เฮ้ยอย่าขยับนะเว้ยขยับโดนแดกแน่นอน โอเคเดี๋ยวเพิ่มป่าให้น้องก่อนนะครับเดี๋ยวน้องจะอารมณ์ไม่ดี ถ้าน้องอารมณ์ไม่ดีเนี่ยน้องจะไปแดกคนได้นะครับ ผมไม่รู้น้องอยู่ป่ายังไงนะแต่ว่าจะตกแต่งแบบว่า ผสมกับป่าใหญ่นี่ คนที่เข้ามาดูนี่คือ เขาจะลุ้นแล้วนะครับว่าเอ๊ะน้องจะวิ่งออกมาจากพุ่มไหนวะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน นี่เลย หญ้าไหมเพิ่มหญ้าก่อน นี่มีพื้นที่ให้น้องวิ่งเล่นบ้างนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งนะผมจะให้น้องมาวิ่งเล่นนะครับ นี่เลย สำหรับใครไม่เคยเห็นแรปเตอร์นะครับนี่เลยครับ น้องเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วมาก ครับตอนนี้น้องกำลังศึกษานะครับว่าเอ๊ะไอรถคันนี้มันกินได้ป่าวะ <laughs> เฮ้ยแต่น้องไม่สนใจเลยเว้ยชมมันด้วยดิ น่ารักจัด ไปแล้วครับ เฮ้ยใครมันมาขับอยู่ตรงนี้วะเนี่ย ไม่สนใจหรอกเฮ้ย โอเคอย่าลืมสร้างไอ้นี่ให้น้องนะครับ เราอย่าลืมที่จะเรียกพี่พนักงานมาด้วยนะครับ เอาละค่ะและนี่คือแรปเตอร์นะครับน้องไม่ทำร้ายคนนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ก็สามารถถ่ายรูปน้องได้แบบใกล้ๆโดยที่ไม่โดนน้องกินด้วย ดูไปดูมาสวยเหมือนกันนะเนี่ย ผ่านกรงน้องสไปโนซอรัสมาครับ แล้วก็เลี้ยว มันเลี้ยวยากจัดๆ คือไม่ได้ตายเพราะไดโนเสาร์ตายเพราะขับรถเนี่ยแหละ โหเรียกว่าเป็นการพาชมแบบ exclusive นะครับนี่เลย เฮ้ยผมลืมใส่เหยื่อให้น้องว่ะโอเคใส่อาหารให้น้องก่อน อาหารของน้องเนี่ยต้องเป็นอาหารที่นะครับ น้องกินได้ทั้งเนื้อธรรมดาแล้วก็เป็นแพะนะครับปล่อยแกะมาเลยหนึ่งที่ แบะ เย้ยกูมาเกิดในกรงแรปเตอร์โอ้โหกูต้อง4 คูณ 100แน่นอน ผมจะให้เขามากินแบบข้างหน้าคนที่ขับผ่านนะครับนี่เลยเวลาดูจะได้แบบว่า เจริญใจจัดๆเห็นน้องกำลังไล่กินแกะอะไรเงี้ย <laughs> แพะพูดผิดเมื่อกี้น้องมีปัญหานะทุกคนนะครับคือ ไม่มีอาหารกินนะครับพี่พยาบาลก็เลยมาฉีดยาน้องให้หลับไปนะครับโอเคผมเพิ่มอาหารให้น้องนะครับ ไปตื่นแล้ว อุ้ยมากินจริงด้วย จับอย่างไว แล้วใครขับลุยน้ำมาวะ <laughs> เอาส่องกล้อง ดูแบบใกล้ชิดจัดๆไม่ต้องมีกล้องก็ได้นะจริงๆ <laughs> ไม่ต้องส่องก็ได้นะใกล้ขนาดนี้ เฮ้ยน้องไล่แล้วไปเลยนะเฮ้ยยังไม่กล้าเห็นอีก เดี๋ยวจะจับกินนี่หมดเลย เฮ้ยน้องไม่ทำลายด้วยนะทุกคนเหมือนน้องจะมาแค่ขู่นะครับ แต่น้องไม่ทำร้ายคนไม่ทำร้ายรถที่ผ่านไปผ่านมาถือว่าดีมะ ไม่ทำร้ายคนที่ผ่านไปผ่านมา <coughs> ถือว่าดีจริงๆนะผมเจริญใจสุดๆอุ้ยน้องกำลังวิ่งเอาชีวิตรอดนะตัวนี้เฮ้ยแอบเร็วแอบเร็วแอบเร็วเดี๋ยว raptor เห็น <laughs> โอ้ไปแล้ว สงสารน้องนะแต่ว่าทุกอย่างก็ต้องขับเคลื่อนด้วยห่วงโซ่นะครับไม่งั้น raptor เราก็จะตายเหมือนกันนะครับ ใครเป็นไรวะเนี่ย เฮ้ยน้องรถชน เฮ้ยน้องโดนรถชนเหรอครับ ไม่ได้โดนรถชนนะแต่ว่า โดนยิงยาสลบ หลับไปนะครับ จะบีบแตะแล้วไหม เอาน้องตื่นแล้วครับ แต่ไม่ทำร้ายคนด้วยนะ ไม่ทำร้ายบ้าอะไรประตูรถอยู่เนี่ย เฮ้ยทุกคนแล้วเราสามารถทำ มันจะมีจุดถ่ายรูปด้วยนะครับนี่ นะครับคือขับผ่านมาแล้วก็ ให้คนเขามาหยุดถ่ายรูปนั่นเองครับถ่ายรูปน้องๆอะไรเงี้ย นี่มาถ่ายรูปกันได้นะครับ เจริญใจสุดๆน้องสไปโนซอรัสก็เช่นกันนะครับมีจุดถ่ายรูปให้ด้วย นี่ กาวใจสุดๆชมครับ โอเคกรงนี้เหมือนจะอยู่ยังสุขสันต์นะครับผมสร้างใหญ่เกินไปปะเนี่ย คือกรงหนึ่งอะเราสามารถปล่อยน้องได้มากกว่า1สายพันธุ์นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ที่ผมคิดไว้นะอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นอินโดเมนัสเล็กนะครับ ตายห่าหมดโอเคคอยดูยังสุขสันต์นะครับนี่เลยไปแล้วพี่พนักงาน เขามาส่องอะไรวะ อ๋อส่องน้อง ผมสังเกตอย่างหนึ่งนะครับคือน้องจะไม่ค่อยชอบ รถของพนักงานนะครับ ต่างจาก รถของผู้ชมนะครับ เนี่ยน้องจะ aggressive กับแค่รถพนักงานนะครับส่วนรถคนดูก็ นะครับรู้สึกว่าจะไม่ค่อย aggressive เท่าไหร่ นะครับ รถนี่คือยับมาเลยไปโดนอะไรมาวะ นี่คอยอยู่ดังสุขสันต์นะครับกรงนี้ นี่ฉันรอดมาได้ยังไงวะเนี่ยโหเมื่อกี้เกือบโดน raptor เนี่ย ขับผ่านกรง raptor มานะครับเข้าสู่กรงสไปโนซอรัสต่อ <laughs> ก้าวใจแบบสุดๆนะครับนี่เฮ้ยน้องมานั่งขวางทางอีกแล้ว เฮ้ยน้องอย่าขวางทางดิ เฮ้ยเดี๋ยวรถเหยียบนะ มานอนแล้วครับ ไม่สนใจหรอกตรงนี้มันที่นอนค่ะข้าชอบนอนตรงนี้เนี่ย รถจะขับผ่านก็ไปขับผ่านทางอื่นนะไม่ขับผ่านทางนี้กูจะกินให้หมดเลยดูซิว่ากรงอื่นเป็นไงบ้างนะครับนี่มีคนบอกว่าให้ผมแยกอินโดเมนัสเล็กออกจาก กรงอื่นๆนะครับอันนี้คือมันแยกอยู่แล้วนะทุกคนมันเป็นกรงเดียวเลยนะครับอันเนี้ย แล้วก็น้องก็ไม่ออกแล้วด้วยเพราะว่าผมติดเป็นรั้วไฟฟ้าระดับ4เรียกว่าช็อตทีเดียวนี้ตูดไหม น้องไม่ออกแล้วนะทุกคนน้องพอผมสร้างป่าเนี่ยน้องจะไม่ออกแล้วนะครับ ตอนแรกมันไม่มีป่าไง มันไม่มีพุ่มไม้ที่ให้น้องเขาไอ้นี่นะครับให้น้องเขาหลบอะไรเงี้ย น้องก็เลยออกไปโลดแล่นนะครับแล้วก็ไปแดกคนนี่แหละ ส่วน raptor เราก็ไม่อันตรายเช่นกันนะครับ น้องแค่มา entertain เท่านั้นนะครับไม่ได้ทำร้ายคนไม่ได้กินคนนะครับ เพราะนั้นเนี่ย นะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับส่วนสัตว์นี้ โอเคช่วงมาประมาณนี้แล้วกันสำหรับ กรงแรปเตอร์จะยังไม่ค่อยสวยนะครับนี่เลยลองจินตนาการนะว่าไอ้ตลอดเส้นทางเนี่ยมันจะมีสัตว์ให้ดูมากมายมากมายมากมายเลยนะครับ ผมจะพูดทำไมวะเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่ตรงนี้ที่ผมคิดไว้อาจจะเป็นสัตว์ที่ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูดีนะครับ อย่างเช่นแบบไดโนเสาร์คอยาวอะไรเงี้ย น่าสวยน่าดูนะ นี่ใครอยากดูก็ต้องมานั่งขับรถนะครับแล้วก็จะปิดท้ายด้วยการผ่ากรงแรปเตอร์ แล้วก็ปิดท้ายอีกทีด้วยการไปเจอกับสไปโนซอรัส กาวใจสุดๆสำหรับใครที่ตื่นเต้นไม่พอนะสามารถมาโดด zipline นี้ได้เลยนะครับผมด้านล่างมีเมกาโลดอนรอแดกอยู่ด้วยนะ <laughs> แล้วมีคนมาเล่นบ่อยด้วยไง มาอีกแล้วแบบ เชือกอะไรก็ไม่มีแล้วนะแบบมาตัวโล่งๆเลย เกาะเหล็กมาเกาะไม่ดีลื่นอีกตกไปเรียบร้อยครับโดนแดก โอเคทุกคนน่าจะประมาณนี้แล้วนะไม่รู้คลิปนี้จะสั้นหรือเปล่าแต่ว่า ในนี้พี่ต่อไปนะครับผมจะคือในโซนตรงนี้ผมจะทำเป็นเมืองอย่างเดียวเลยนะครับเป็นเมือง แล้วก็รอบนอกเนี่ยจะเป็นแบบน้องสัตว์มากๆก็หลายตานะฮะนั่นมาไปเกิร์ไปเกิร์เกิร์จะเป็นน้องสัตว์ที่โอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับตามทางเนี่ย จะเป็นเสมือนกับว่า น้องสัตว์ล้อมรอบสวนสัตว์เราอีกทีนึงนะครับ โอเคนี่เลยประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ หวังว่าจะ อยู่กันอย่างสุขสันต์นะครับผม พี่พนักงานบอกโอ้สุขสันต์บ้าอะไรแม่งกูเข้ามาที่ไรกูโดนแรปเตอร์กวนตลอดเลยประตูพังหมดแล้วชิบหาย เฮ้ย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  น้องทำท่ากัดด้วยชมครับเมื่อกี้แต่ไม่ได้กัดจริงนะกัดลม น่ารักดีไหม ไปแล้วอย่างไว ไวอย่างว่องเห็นไหมชมครับน้องไม่สนใจผู้คนเลยครับ นี่ ไวจริงๆเฮ้ยรถเป็นไร เอาน้องมาหลับอะไรตรงเนี้ย แล้วมาหลับขวางทาง <laughs> เอาบีบแต่เฉย เฮ้ยใครมาบีบแต่บังอาจหลบให้ก็ได้โถ่เอ้ยอยากนอนตรงนี้อะไรวะเนี่ย มีคนมาขับบีบแต่ครับน้องหลบให้นะครับ น่ารักดีเว้ยไม่ทำร้ายผู้คนด้วยนะครับ เอาตัดหน้ารถ ไม่มีอะไรแค่อยากกวนตีนเฉยๆอ่ะ โอเคตอนนี้สุขภาพร่างกายน้องดีทุกอย่างเลยนะทุกคนนะครับ ไม่หิวไม่อะไรด้วยนะครับ สุขภาพก็เต็มร้อยนะครับความสบายก็เต็มร้อยต่างหาก สุดยอดจริงๆนะไปคายลิ้นทิ้งก่อนเสียงไปอะไรวะสไปโนซอรัสเป็นไงบ้างครับ ก็ยังสุขภาพดีนะครับ ก็ยัง entertain ต่อเนื่องนะครับวันนี้ <laughs> entertain แบบต่อเนื่อง นะครับ ใครขับผ่านไม่ได้ครับต้อง entertain นะครับ ทำงานดีมากน้อง โอเคครับจากไปด้วยภาพที่แสนน่ารักตรงนี้นะครับนี่ใครไม่เคยเห็นแรปเตอร์ได้แรปเตอร์นะแต่แม่บื้อเบี้ยกูเบี้ยเบี้ยใครไม่เคยเห็นแรปเตอร์นะครับนี่น้องหน้าตาเป็นไงครับ นึกว่าไก่ กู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  เฮ้ยพี่พนักงานมาอีกแล้ว <laughs> น้องเห็นรถพี่พนักงานไม่ได้นะครับเดี๋ยวน้องจะโมโหได้ มาอีกแล้ว โอ้โห นี่มาส่องอะไรก็ไม่รู้ครับ ส่องแล้วก็ไปครับ เฮ้ยรีบขับหน่อยเพื่อนเดี๋ยวมันวิ่งไล่กูอีก โอ้โห คนในรถไม่เป็นไรคนที่ข้างนอกรถเนี่ยเด็ ซอยยิกซอยยิก <laughs> นี่น้องน่ารักมากนะครับนี่เลย น้องไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ด้วยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมสำหรับลูกค้าจะเป็นอันตรายหรือเปล่า โอเคทุกคนจากไปด้วยภาพแสนน่ารักนี้นะครับนี่เลยน้องเป็นสัตว์ที่จะล่าเป็นฝูงนะครับ ตอนนี้ก็ เดินเป็นแก๊งสามช่าเลย เดินเข้าไปในป่านะครับ นี่ไปชะโงกหน้าทักทายพี่สไปโนซอรัสได้นะครับผมข้างๆอย่าไปใกล้กรงเกินนะโดนช็อตตายหาย โอเคทุกคนจากไปด้วยภาพแสนน่ารักนี้นะครับเรียกว่าน้องๆน่ารักกันทุกคนเลยนะครับ นี่ไปแล้วไม่เจอไม่เจอ
Deadly
อ๋อนี่เป็นงาน entertain เท่านั้นนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับลูกค้าลูกค้ามันนั่งกันนิ่งเลย เฮ้ยน้องรถติดแล้ว น้อง จะไปขวางทางรถติด มากินลมด้วยนะมากัดลม <laughs> ไม่กล้ากินจริงครับมากัดลมเล่น
Armed with
แซวแซว เย้ย นี่ใครอยากให้ชื่ออะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับนี่น้องแรปเตอร์ทั้งหลายเย้ยไปแล้ว กูตายทั้งสวนสัตว์แต่กูดูแล้ว ใครมันเข้าบ้านกูมาวะเนี่ย โอ้โหรำคาญจริงเชียว อย่าให้เข้ามาอีกจับกินนี่หมด โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้านะผมบ๊ายบายครับ